สวัสดีค่ะพี่ๆทางบ้านนะคะน้องออฟอีกเช่นเคยนะคะรายการสู้ด้วยบุญค่ะก็วันนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะขออนุโมทนาบุญนะคะเห็นอยู่ในมือน้องออฟแล้วเนาะว่าเป็นแมสนะคะอนามัยหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่พิมธิดานะคะจันแจ่มนะคะส่งมาถวายคณะสงฆ์คณะพระอาจารย์นะคะจากออเรกอนนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะน่าจะทำเองเนาะนะคะเออสาธุโมทนากับพี่พิมธิดามากๆเลยนะคะสาธุก็เป็นบุญพิเศษในช่วงสถานการณ์พิเศษนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะภัตตาหารนะคะมากมายเลยนะคะที่ถวายคณะสงฆ์ก็อยากจะขออนุโมทนาบุญนะคะกับพี่ๆร้านสยามไทยคูซีนนะคะนำโดยพี่แอร์นะคะแล้วก็ร้านโอรสไทยนะคะ นำโดยพี่เบียร์นะคะพี่เอมมี่นะคะแล้วก็พนักงานทุกๆท่านในร้านเลยนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่หมึกด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้กับร้านพี่เบียร์พี่เอมมี่ค่ะอ่าแล้วก็นอบอยากจะประสานบอกนะคะแจ้งข่าวเย็นนี้นะคะเชิญชวนนะคะให้พี่ๆนะคะตอนเย็นนี้จะมีโปรแกรมพิเศษเพิ่มขึ้นมาจากปกติเล็กน้อยนะคะปกตินะคะ อ่าเราก็จะ สวดทำวัดเย็นเนาะเริ่มห้าโมงเย็นใช่ไหมคะแล้วก็จบประมาณห้าโมงสี่สิบ ห้าโมงสี่สิบห้านะคะหลังจากนั้นเราจะเบรกช่วงสั้นๆนะคะแล้วก็จะขอเชิญชวนพี่ๆทุกท่านนะคะทางบ้านได้มาร่วมกันใจใสๆออนไลน์นะคะด้วยกันนะคะตั้งแต่เวลาหกโมงนะคะถึงหกโมงครึ่งนะคะหลวงพี่ปิยะจะนำนั่งสมาธิเย็นนี้นะคะจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะก็เริ่มตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปนะคะก็นะคะจะขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะมากลั่นใจใสๆนะคะเอาบุญละเอียดนะคะเขาบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากินเนาะเออนะคะวันนี้เราจะได้มาถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนตรงจุดไหนนะคะของพี่ๆทุกท่านก็ตามนะคะแต่เราก็มาเจอกันที่ศูนย์กลางกายนะคะก็มาเอาบุญละเอียดนะคะด้วยกันเพื่อที่จะเอาบุญพิเศษในการข้ามผ่านช่วงนี้ไปนะคะแล้วก็ วันอาทิตย์นี้นะคะหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยแล้วก็มีคำถามว่าเราจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะสำหรับงานบุญวันอาทิตย์ก็ทางวัดก็ขอแจ้งว่าก็ตามนโยบายหลักนะคะของเคาน์ตี้นะคะแล้วก็ภาพรวมแล้วสถานการณ์ก็คือ ห่างกันสักพักนะคะ ก็งดกิจกรรมบุญวันอาทิตย์ที่จะมาพบปะกันนะคะเพื่อทำให้เรื่องของโรคภัยต่างๆนะคะก็ให้ไปในเทรนด์ที่ดีขึ้นนะคะไม่มีการติดต่อกัน ทางวัดก็จะมีการไลฟ์นะคะกิจกรรมวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนพี่ๆนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ทุกรูปนะคะก็จะเริ่มปฏิบัติธรรมร่วมกันทั้งหมดตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะแล้วก็จะ อาทิตย์นี้นะคะหลวงพี่กฎก็เทศมงคลชีวิตนะคะก็อยากจะเรียนเชิญพี่ๆนะคะเข้ามาฟังธรรมเทศนานะคะของหลวงพี่กฎต่อนะคะหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะก็สำหรับวันอาทิตย์นี้ก็จะมีกิจกรรมสองอย่างอย่างนี้ออนไลน์นะคะตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะคะกิจกรรมน่าจะเสร็จเกือบประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะราวๆ สิบโมงสี่สิบห้านะคะก็ขอเชิญชวนมาเอาบุญพิเศษในการ ทำละเอียดแล้วก็ฟังธรรมร่วมกันนะคะในวันอาทิตย์นี้นะคะ อ่านะคะท้ายที่สุดนะคะก็อยากจะฝากนะคะโอวาทนะคะทบทวนโอวาทดีๆนะคะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเพื่อที่จะให้เรามีหลักในการผ่านช่วงนี้นะคะไปด้วยกันด้วยใจใสๆนะคะ ทบทวนโอวาทนะคะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ช่วงนี้ให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารให้ได้ตลอดเวลา ในช่วงเวลานี้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายให้นึกถึงหลวงปู่หรือคุณยายไว้ที่กลางกายนึกท่านไหนง่ายก็นึกท่านนั้นเรานึกถึงท่านท่านก็จะนึกถึงเราให้เรานึกจนกระทั่งเห็นท่านชัดใสสว่างท่านจะได้มากลั่นแก้ได้ง่าย เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยเป็นภารกิจเร่งด่วนที่จะต้องทำในวาระนี้ ใครเป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายให้เร่งนึกถึงท่านอย่างด่วนจีท่านจะได้เอาบารมีมาช่วยยิ่งถ้าเห็นท่านชัดใสสว่างนอกจากจะไม่ป่วยแล้วยังจะรวยเรื้อรังอีกด้วยนะคะท่านจะได้รวบเอาบุญไปกลั่นให้บริสุทธิ์เพราะท่านจะเติมบุญเติมบารมีเอาสิ่งดีๆมาให้สอนสิ่งดีๆมาให้ นึกให้เห็นให้ชัดใสสว่างอยู่กลางกายให้นึกถึงท่านทุกอิริยาบถทั้งนั่งนอนยืนเดินให้นึกถึงท่านที่กลางกายตลอดเวลาอย่างอื่นเราไม่ต้องนึกอะไร เรานึกถึงท่านเดี๋ยวท่านก็รู้ว่าเรานึกถึงเรื่องอะไรแล้วท่านก็จะรู้ว่าเราปรารถนาอะไรท่านก็จะเอาบุญมาคุ้มครองนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะขอให้รู้ว่าเห็นหลวงปู่เห็นคุณยายให้ชัดใสแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นนะคะนี่ก็เรียบเรียงนะคะทบทวนโอวาทในอดีตนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะยึดหลักวิชานี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ผ่านช่วงนี้ไปอย่างได้ใจใสใจสบายนะคะแล้วก็นอกจากนะคะโปรแกรมพิเศษในช่วงเย็นนี้นะคะที่เราจะได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะตอนนี้นะคะทางพระอาจารย์ก็ได้เพิ่มเติมบุญนะคะเกือบจะตลอดเวลาให้เรานะคะก็ช่วงระหว่างทำวัดเช้าถึงทำวัดเย็นนะคะก็จะมีการเปิดทั้งสวดธรรมจักรแล้วก็สวดสรรเสริญพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะแล้วก็บทสวดต่างๆนะคะวนไปทั้งวันนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนให้พี่ๆนะคะที่อยู่บ้านนะคะตอนนี้เราก็ดึงใจของเรานะคะให้มาอยู่จุดที่เป็นแหล่งบุญนะคะเพื่อที่บุญเก่าบุญใหม่ก็จะได้เชื่อมกันนะคะแล้วก็เราก็จะผ่านช่วงนี้ไปใสๆด้วยกันนะคะก็ ด้วยรักและห่วงใย <laughs> ปรารถนาดีนะคะจากนะคะคณะสงฆ์แล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจให้เข้มแข็งแล้วก็ใสๆเอาชนะอุปสรรคช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะสาธุ